ไม่น่าเรียกว่าเป็นรถมือสองได้มันสภาพมือหนึ่งชัดๆเลยใช่ไหมอันนี้คือพนักงานทำความสะอาดมาใหม่วะเพิ่งเพิ่งเคยเห็นหนา จะได้มาจากมือแล้ว
ไอ้แปดมือครับ
อ๋อเพิ่งมาได้อาทิตย์เดียวเฮ็ดเก็บงานง่ายวะคันนี่
ง่ายครับ
บ่ได้เฮ็ดอย่างเลย
แม่นครับ
อ่ามาใหม่เยอะนี่ดูนี่หนึ่งนะสองนี่ใช่ไหมสีดำสีเทาดำนู่นเรียงกันนู่นเขากำลังทำความสะอาดกันอยู่เอามาดูคันนี้ก่อนเอาดูสภาพดิ เอา รถหลักร้อยโลอ่ะโอ้โหดูข้างหลัง ประหยัดน้ำมันด้วยนะรุ่นนี้นะเกียร์ออโต้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ่าเกียร์ออโต้ดูช่วงล่างไหมเดี๋ยวดิทำความสะอาดโคตรง่ายเลยโอ้โหสุดยอดเลยช่วงล่างดูยางอะไร โอ้โห
ยังงงๆเลยครับ
มามาดูอะไรอีกเอาคันนี้รอทำความสะอาดเห็นไหมอีกคันนึง เดี๋ยวดูเคยเติมน้ำมันกี่รอบเลย น่าจะยังไม่เคยเปิดเติมมั้ง <laughs> เอาดูดิคันนี้กี่ไมล์กี่โลห้าร้อยห้าโล ประมาณเนี้ยหลักสามร้อยห้าร้อยสองร้อยแล้วแต่คันครับหนึ่งสองสามนะอันนี้ดูหัวเบาะยังไม่แกะเลยหัวเบาะท้ายนะนี่ เจ็ดแสนกว่าบาทดาวเจ็ดบาทตัวนี้ตอนแรกก็มาเปื้อนๆอย่างงี้หน่อยไม่เป็นไรหรอกนี่ตอนนี้มาเห็นไหมคันนี้ก็ทำความสะอาดแล้ว นะดูโหเดิมกิ๊บเอาดูห้องเครื่องดีกว่าดูห้องเครื่องดีกว่า ไม่ต้องพูดถึงความเดิม
เดิมแน่นอนครับ
อย่าเรียกว่ารถมือสองเลยเนาะนี่สีดำ สีดำก็ทำทำความสะอาดเหมือนกันเป็นไงอ้วนอ้วนนี้ใครอ้วนกว่ากันนี่
น่าจะผมครับ
<laughs> ผมหนักกี่กิโล
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามห้าเลยล่ะ
ร้อยสี่สิบครับ
เอา หนักกว่าเหรอเอามาดูดิดูดิเอาใครหนักกว่ากันนี่เอาทำไมนี่สูงกว่า โอ้โหหนากว่าเสื้อดำหนากว่า <laughs> อันนี้สูงกว่าอ่ะโอ้โหเลี้ยงดีอยู่นี่ <laughs> อ่ะดูเบาะอันนี้อะไร
เข้ามาผมน้ำหนักแค่ร้อยโลเองนะครับ
จริงเหรอ
ครับ
เพิ่มกี่โลนี่
สี่สิบ
<laughs> จะอยู่ได้กี่ปี
สองปีแล้วครับ
อ๋อปีละยี่สิบโล
ครับ
<laughs> อันนี้ก็อันนี้ยังใหม่ๆอันนี้ผ้าผ้าผ้ารองผ้ารองพื้นยังไม่ได้แกะอ่ะก็ออโต้เหมือนกันลูกค้าจองแล้วก็มีรอปล่อยก็มีเดี๋ยวแคปเข้ามาอีกแคปจะเข้ามาอีกประมาณสิบคัน
พวกแคปที่เป็นตัวใหม่อย่างเงี้ยครับ
ยกสูง หน้านี้แหละตัวนี้แหละวิ่งสองร้อยโลสามร้อยโลสี่ร้อยโลแล้วแต่คันสีขาวสีเทาสีดำมีมีเข้ามานี่น้องเขาทำความสะอาดให้อยู่ไม่ใช่มีแค่ไททันนะมีทุกยี่ห้อแต่นี่คือโชว์ไททันก่อนเป็นไงอ้วนนี้เป็นไงอันนี้อ้วนไหมนี่ถือว่าอ้วนไหม
อ้วนครับ
<laughs> เดี๋ยวครับหนักกี่กิโล
ร้อยโลครับ
ร้อยโลโอ้ตอนใหม่ๆเท่านี้
ประมาณนี้แหละครับ
<laughs> ไอ้เหวิน <laughs> อ่าดูทำความสะอาดง่ายไหม
แทบไม่ได้ลงน้ำยาแว็ก
ไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลงเลยรุ่นนี้ก็คือแค่เช็ดเช็ดฝุ่นออกก็พอนี่นานๆจะเจอคนจ่อยนี่เป็นไงรูปหล่อไหมดูนี่ชื่ออะไรครับ
เยอะเลยครับ พี่แทนครับ
แทนนะหล่อไหมครับ <laughs> เอาทำต่อเลยก็คือเกียร์ออโต้มือหนึ่งมันล้านกว่านะตอนนี้มือสองเหลือเจ็ดแสนกว่าก็ประหยัดไปถ้าจะลองพิจารณาดูว่าอยากซื้อมือหนึ่งหรือมือสองถ้าอยากได้ประหยัดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาเลือกได้อย่าเรียกว่ามือสองเลยยังไม่เคยผ่านชื่อคนอื่นเป็นแค่ชื่อบริษัทมิตซูมันแค่ผ่านบริษัทมิตซูหน้าเล่มจะไม่ใช่จะไม่ใช่เจ้าเป็นผู้ครอบครองนะหน้าเล่มเป็นนี่ บริษัทมิตซูมอเตอร์เนี่ยประเทศไทย สิบสาม กุมภาพันธ์หกแปด อันนี้เดือนอะไร นี่เดือนมีนา
เดือนมีนาสองเดือน
เดือนเดียว
เดือนเดียว
เออรถแค่เดือนเดียวอ่ะรถแค่เดือนเดียว วิ่งหลักร้อยโลคำว่าร้อยโลนี่แทบไม่วิ่งหรอก มันเหมือนเขาไป test ได้ไม่ใช่ test ได้ด้วยซ้ำผมว่ามันต้องต้องเป็นแบบล้นสต็อกอะไรสักอย่างหนึ่งเออแค่เคลื่อนย้ายเฉยๆนะ โอเคครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับที่เต็นท์มังกรนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแคปเข้ามาอีกเยอะนะสี่ประตูก็มีแคปก็เยอะ สวัสดีครับ